ริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อยก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู เขาเรียกว่ากองฟางที่ม้วนๆนะ ซึ่งวันนี้อากาศดีก็เลย ออกมาข้างนอกเพื่อเป็นการดูบรรยากาศ ซึ่งเรา ได้ มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถที่จะดูให้มันเกิดความบันเทิงใจได้ จะเห็นได้ว่าท้องทุ่งกว้างใหญ่ไพศาล เราเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งไร้เมฆหมอกเลยวันนี้ อุณหภูมิคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 29 องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าร้อนที่เดนมาร์ก แล้วก็ทุกคนก็ไปทำการทำงานดังนั้นธรรมะวันละนิดข้อคิดวันนี้ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐดังภาษาบาลีที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาซึ่งทุกคนถ้าไม่มีโรคแล้วก็ถือว่ามีความสุขในชีวิต ชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนดังนั้นเราจะพาท่านดูว่าเนี่ยวิถีชีวิตที่เขาทำ กองฟางที่มันใหญ่ท่วมหัวเลยนะวัดแล้วอยู่ครึ่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่มาก แล้วก็วิถีวิวัฒนกรรมเขามีเครื่องจักรในการกระทำ อีกสักพักไม่นานเขาก็เก็บเข้าไป ไว้ให้กับปศุสัตว์เรียกว่าพวกม้าพวกวัวได้ กินกัน เป็นปีๆในช่วงหน้าหนาวซึ่งหน้าร้อนตอนนี้ก็ถือว่าเก็บเกี่ยวพวกนี้ไปก่อนดังนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลขอให้เจริญด้วยอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดไปเทอญ